สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้วันที่ 12 นะคะ วันอังคาร หมอแจนอัปเดตพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ เป็นการอ่านตามพลังงานหน้าไพ่ ถ้าพลังงานสลับคุณไปสลับเอาเองนะคะ เอาละค่ะ มาดูซิ คลิปนี้หมอแจนจะทำราศีมีนลัคนามีนนะคะ วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกรายละเอียดอยู่ใต้ description ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ขอบคุณสำหรับคนสมัครสมาชิกหน้าช่อง แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่โอนยอดเพื่อร่วมบุญกับหมอแจน อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันกับหมอแจนนะคะ เอาละค่ะ ขอดูนะคะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ราศีมีนลัคนามีน อัปเดตพลังงานนะคะ ไม่มีวันหมดอายุนะคะคลิปนี้ ราศีมีนลัคนามีนนะคะ พลังงานไพ่ The World ออกมานะคะ The World The Lover นะ ราศีมีนลัคนามีนนะคะ คุณอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับ รอคอยใครสักคนที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเคยโสดมานานมาก หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ พลังงานว่า ตอนนี้นะคะ คุณกำลังลังเลสับสนรอคอยนะคะ รอคอยเขามาหาคุณ หรือรอคอยที่คุณจะเดินทางไปหา หรือว่ารอคอยว่าโอเคนะ โสดคุณมีความสุขดีนะ หรือตัวเขาก็คิดว่าโอเคนะ โสดเขาก็มีความสุขดีเขาอยู่ได้ แต่เขาอะ มาคิดพิจารณาเมื่อเจอคุณ บางทีความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นคนร่วมงานหรือโซเชียลออนไลน์หรือชาวต่างชาติได้ มีราศีมิถุนขึ้นมานะคะ เขาบอกว่าเขาอะรู้สึกรักคุณนะคะ ในการพูดคุยติดต่อสื่อสารนี้ และเขาก็รู้สึกว่า ไม่ได้อยากจะอยู่คนเดียว เขาอยากจะวนย้อนกลับมาเจอคุณ เขาอยากกลับมาหาคุณ หรือถ้าเขาร่วมงานแล้ว เขาก็รู้สึกว่า เหมือนเขาคิดว่าถ้าคุณและเขาเนี่ย ได้วนกลับมาเจอกันนะคะ ราศีมีนลัคนามีน เขารู้สึกว่าเขาอะ อยากได้คุณเป็นความรัก เขาไม่ได้อยากอยู่โสดอิสระคนเดียวและ เขาอยากมีความรักความสัมพันธ์ นะคะ เขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่โชคดี เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกอะ คิดใคร่ครวญทบทวนในความโสดของเขานะคะ Energy พลังงานไพ่ของคุณขึ้นมานะคะ วันนี้ 10 ถ้วยนะคะ 10 ถ้วยเป็น Energy ของความสุข แสดงว่าในตอนแรกที่คุณร่วมงานกันหรือเจอกันหรือคุยกันหรือยังไม่เจอก็แล้วแต่นะคะเป็นความรู้สึกที่คนคนนี้มีต่อคุณคือคุณเติมเต็มให้เขาเป็น The World แล้วกับ Lover แปลว่า เขาไม่ต้องการอยู่โสดอิสระเขาต้องการได้รับความรักจากคุณหรือต้องการเอาความรักเนี่ยมามอบให้คุณเพื่อเป็น10ถ้วยเรา จะมา ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวให้มีความสุขนะคะสิ่งที่เขาคิดหรือรอคอยนะคะเพื่อนๆทีนี้มันมีพลังงานที่ขึ้นมาว่า4เหรียญเนี่ยหมายถึงว่า คนคนนี้เป็นคนที่คิดช้านะคะและเขาก็คิดถึงเกี่ยวกับเรื่อง ความสุขเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับเงินนะคะหรือมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่ายังพูดไม่ได้หรืออึดอัดใจหรืออย่างเช่นเขาขอเวลาคิดใคร่ครวญทบทวนก่อนหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะราศีมีนลัคนามีนที่ใคร่ครวญคิดทบทวนก่อนว่าโอเคนะฉันอยู่โสดฉันมีตังค์ใช้ฉันไม่จำเป็นจะต้องให้ผู้ชายคนไหนมาเลี้ยงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณก็กำลังทบทวนว่า ถ้าเกิดเจอคนนี้มันเป็นความสุขเนี่ยนะคะคุณอะ จากที่คุณรู้สึกว่าคุณ เป็นความรักหรือเป็นความรู้สึกของคุณที่แบบว่าไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณง่ายๆคุณจะทำให้คุณรู้สึกกดดันหรือคุณอึดอัดนะคะบางทีมันจะเป็นสิ่งที่แบบว่าเราไม่อยากได้รับความเปลี่ยนแปลงเช่น คุณอาจจะต้องเดินทางไปต่างประเทศหรือรอคอยหรือทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่มีความมั่นคงในความรู้สึกในอารมณ์ feeling ของตัวคุณเองในขณะที่คุณโสดคุณสามารถควบคุมสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดมีคนคนหนึ่งเข้ามาเนี่ยมาทำให้คุณสับสนหรือลังเลหรือคิดวนเวียนนะคะเป็นในลักษณะของเหมือนคนที่ กำลังคิดหรือตัดสินใจใช้สติปัญญานะคะ คุณอยากจะพูดตรงๆอะไรบางสิ่งบางอย่างถึง นะน่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองเกี่ยวกับเรื่องความหึงหวงเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ส่วนตัว safe zone หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือบางทีคุณกำลังตัดสินใจว่าฉันควรเปิดใจรับความรักของคนคนนี้ดีไหมนะคะเพื่อนๆนะคะราศีมีนลัคนามีน10ไม้ออกมานะคะ ตอนนี้มันมีความแบบลังเลใจนะคุณรู้สึกเหมือนคุณคิดตัดสินใจบางคนนะคะ มันมีสถานการณ์ที่ เขาเรียกว่า ภาระรับผิดชอบ นะคะหมอไม่แน่ใจว่าภาระรับผิดชอบนั้นที่ มันเป็นตัวคุณเองหรือเปล่าที่เป็นภาระรับผิดชอบในครอบครัวครอบครัวเดิมครอบครัวเก่าลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองนะคะคุณจะต้องคุยกับเขาเรื่องนี้สิ่งที่คุณคิดไว้นะคะหรือตัวเขาถ้าเขาเป็นคนที่เป็นเคยผ่านประสบการณ์การแต่งงานนะคะคุณก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงในระยะยาวในอนาคตข้างหน้าจะมีการพูดคุยนะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้เนี่ยนะคะว่าทำอย่างไรก็ได้ในความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเราคบหรือแต่งงานแล้วอ่ะคุณ ในอนาคตอันยาวนะสิ่งที่คุณคิดก็คือคุณจะไม่เป็นคนที่แบกรับภาระหรือความรับผิดชอบ นะคะในชีวิตของคุณหรือถ้าคุณคิดว่าโอเคนะถ้าเรามีลูกขึ้นมาหรือภาระหรืออะไรก็แล้วแต่ความรู้สึกเนี่ยนะคะให้พูดกันตรงๆนะคุณกับเขาต้องพูดกันแบบชัดเจนว่าสิ่งนี้คุณต้องการสิ่งนี้คุณไม่ต้องการหรืออะไรแบบนี้นะสิ่งที่ไพ่จะสื่อนะคะราศีมีนลัคนามีน นะ ตอนนี้เป็นการที่คิดเยอะนะ10ถ้วย10ไม้10ดาบแสดงว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ สิ่งเก่าที่คุณยึดไว้นะราศีมีน keyword ก็คือสิ่งเก่าที่คุณเคยยึดไว้ไม่ยอมปล่อยมันไปไม่ยอมตัดสินใจอนุญาตให้ตนเองมีความสุขแล้วเราแบกความรู้สึกหรือภาระที่ต้องรับผิดชอบ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้มีความกลัวมีความลังเลมีความสับสนมีการคิดทบทวนและคุณกำลังใช้สติปัญญาคุณกลัวที่จะคิดว่าเปิดใจครั้งนี้มันจะเจ็บปวดไหมมันจะเหนื่อยไหมมันจะโดนทรยศหักหลังไหมอะไรแบบนี้นะสิ่งที่คุณคิดนะขอคำแนะนำจากไพ่3ใบ เขาบอกว่าให้คุณนะค่อยๆคิดช้าๆมีพลังงาน ชาวต่างชาติศาสนาวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันและก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลบางครั้งคุณอาจจะคิดเรื่องเกี่ยวกับการต้องเปลี่ยนศาสนาไหมมีราศีมิถุนขึ้นมากับราศีกันนะคะสิ่งที่ ไพ่อยากแนะนำนะคะ ในชีวิตความรักของคุณช่วงนี้คือ ค่อยๆคิดตัดสินใจ นะคะไม่ต้องรีบ เขาบอกว่าระยะทางไม่เป็นอุปสรรคและปัญหา ภาษาและวัฒนธรรมหรือศาสนาไม่เป็นอุปสรรคและปัญหา นะคะเขาบอกว่าการคิดใคร่ครวญและไต่ตองคุณและเขาเนี่ยนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่จริงจังหรือชัดเจนแปลว่า เขาก็จะต้องถามตัวเขาเองก่อนว่าเขาจะเปิดใจรับใครคนที่มีพื้นที่หวงแหน safe zone ของตัวเองนะคะคนเคยอยู่โสดมานานหรือเป็นม่ายมานานราศีมีนและลัคนามีน energy นี้อาจจะเป็นของคุณก็คือ ให้คุณน่ะชัดเจนกับตัวเองไม่ต้องคิดเยอะคิดมากถามว่า เราอะจะเปิดใจคบคนนี้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะ ในการตัดสินใจหรือในการใคร่ครวญตัดสินใจเนี่ยนะคะในท้ายที่สุดอะคุณจะลืมอดีตที่เคยเจ็บปวดเสียใจหรือความกลัวของคุณได้คุณจะกล้า ก้าวออกไปเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่เพื่ออนุญาตให้ตนเองมีความสุขที่คุณรอคอยมันเหมือนตอนนี้คุณลังเลสับสนใจว่า ไม่อนุญาตให้ตนเองมีความรักครั้งใหม่ให้ตัวเองเหงาอยู่แบบนี้นะไม่กล้าก้าวออกไปเพราะคุณกลัวความเจ็บปวดเสียใจในท้ายที่สุดนะคะ วันนี้ energy ของไพ่เนี่ยนะคะมันมีประมาณ2วัน2สัปดาห์ถึง6เดือนแต่เราอัปเดตพลังงานเรื่อยๆนะคะ energy เขาบอกว่า สิ่งเก่าสิ่งเดิมเนี่ยไม่ต้องไปยึดไว้ นะคะ ความเชื่ออะไรบางอย่างก็เหมือนกัน อย่างเช่นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มาเป็นอุปสรรคขวากหนาม ทำให้คุณสองคนไม่ได้รักหรือไม่ได้กล้าก้าวออกไปนะคุณต้องทิ้งสิ่งนั้น และในท้ายที่สุดเนี่ยนะคุณจะสามารถเอาชนะความรู้สึกหรือความคิดของคุณเองมากกว่านะคะสิ่งที่ไพ่มันขึ้นเนี่ยความกลัวของเรา นะคะที่เรารู้สึกว่า ไม่กล้า มันเป็นความไม่กล้า อยากให้อะไรมันคงเดิมเหมือนเดิมและก็กลัวความเจ็บปวดเสียใจนะคะเพื่อนๆเขาบอกว่าตัวคุณน่ะเข้มแข็งมากกว่าที่ตัวคุณคิดนะคะราศีมีนลัคนามีนคุณสามารถมีความสุขความสมหวังความสมความปรารถนาได้มีราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เข้ามาคุณและคนคนนี้ถ้าเป็นคนไทยเหมือนกันก็คือเขาและคุณมี energy ที่ตรงกันข้ามกันเลย เขาบอกว่าให้คุณน่ะปล่อยชิลๆชิลๆนะคะมีความสุขในสถานการณ์ที่เขาอยู่ไกลเราก็มีความสุขได้นะ เหตุการณ์นี้นะคะหมายถึงว่าคุณจะต้องตัดสินใจจะมีเอกสารเกี่ยวกับกฎหมายทนายความหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณรอคอยนะคะการตัดสินใจความชัดเจนการให้และได้รับ หรือรอคอยพาสปอร์ตรอคอยวีซ่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะมันเป็น energy ที่เราจะผ่านได้นะเป็นข่าวดีเข้ามานะคะวันนี้นะคะน่าจะประมาณนี้นะคะราศีมีนลัคนามีนเอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนหมอแจนอัปเดตพลังงานนะคะสถานการณ์ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้เดี๋ยวหมอแจนจะทำคลิปแบบ12ราศีที่รันไปในแต่ละวันนะคะ แต่หมายถึงว่าในรายเดือนดูดวงความรัก12ราศีราศีไหนที่ มียอดวิวเยอะมีคนติดตามเยอะหมอแจนจะอัปเดตให้แบบนี้นะคะในบ่อยๆนะคะเอาละค่ะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวเพื่อปรึกษาหาคำตอบเป็นของคุณเองนะคะก็แอดไลน์ ID มามีราคาบอกนะคะ กฎกติกาการจัดเลขมงคลการดูดวงส่วนตัวหรือการ อยากอ่านไพ่ทาโร่ที่คลิปวิดีโอหมอแจนทำไว้10กว่าคลิปวิดีโอนะคะคุณสมัครสมาชิกหน้าช่องแล้วคุณก็ไปเข้าฟังนะคะ แต่หมายถึงว่าอันนั้นมันเป็นเกร็ดเคล็ดลับนะคะและก็เป็นเทคนิคหรือให้คุณจำในการอ่านแปลความหมายของไพ่นะคะเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับคำตอบคำถามหรืออ่านไพ่โดยที่ลูกดวงมาดูดวงไม่ต้องเล่านะคะอ่านไพ่เหมือนเราดูหนังฉายหนังให้คนที่มาดูบอกเขาอะไรแบบนี้นะคะมันจะเป็นสไตล์นี้นะคะเพื่อนๆเอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะราศีมีนลัคนามีนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ